สวัสดีครับทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูหินที่มีลักษณะคล้ายงูนะครับผม ที่ตั้งอยู่แม่น้ำเข็กน้อยนะครับผม ทางนี้ก็จะเป็นทางที่มาจากพิษณุโลกนะครับผมทางนี้ก็จะมาจากเพชรบูรณ์มานะครับผม ตรงนี้ก็จะอยู่ที่แม่น้ำเข็กน้อยนะครับผม นี่นะผมดูนะผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะผม ดูรถมาเต็มเลยนะผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าหินอันนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะผมแล้วก็ทำไมทุกคนถึงมากัน เต็มขนาดนี้นะผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานนะครับผมเรามองไปรอบๆข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีร้านที่เขาตั้งขายของเป็นแผงขายของพวกนี้นะผม ก็จะประมาณนี้นะผม นี่นะผม แล้วก็แม่น้ำตัวนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเข็กน้อยนะผมที่ไหลมาจาก เข็กน้อยนะผม นี่นะผม แล้วทางเดินก็จะไปทางนี้ไปนะผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ทางลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
เด็กน้อยมันจะไปได้ป่ะ
มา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 เอ้ยอย่าไปยุ่งกับป้าขนาดนั้น
ไปไป เดี๋ยวป้าไปจับแขนไปกับป้าก่อนป้าไปจับ
อะไรที่มันจะเสร็จเร็วๆหน่อยก็ไปเดินไปก่อน อันตราย
มันหัวเราะเจ๊
นี่นะครับคนเขาก็จะ มาขายของเต็มเลยนะผม บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะผม
อ่ะไปขึ้นบันได ขึ้นบันได
ก็เดินไป
แม่จะกินไส้กรอกไหมหิวข้าว
ไส้กรอกไหมคะไส้กรอก15 บาทค่ะ
ของในแผงก็จะมีประมาณนี้นะผมทุกคน
กินลูกชิ้นไหมเขาขายเป็นหมูขายเป็นคู่
เดี๋ยวแป๊บนึงหาตังค์ก่อน
โทษทีค่ะ
น้ำ
น้ำมะพร้าวใช่ไหม คิดว่าเฉาก๊วย
อันนี้ก็จะเป็นทางเดินข้ามแม่น้ำไปนะผม
ไปได้ไง
ทางก็จะเป็นประมาณนี้นะผม อันนี้ก็เมื่อตะกี้ที่เราอยู่บนสะพานนะครับทุกคน สะพานตรงนี้ก็เมื่อตะกี้ที่เราอยู่นะผม ที่เรามองเข้ามานะผม ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับผม
มีแต่กองกฐินน่ะ
ทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้นะผมทุกคน ก็จะมีคนสวนมาเรื่อยๆนะผม มีเด็กตกปลาด้วยนะผม นี่นะผม
เป็นไปได้มั้งไหมนะตกปลาตรงเนี้ย ได้น้อย เฮ้ยพวกนี้มาทน ได้ปลาอะไรตัวเอง
หน้าตาดีอยู่เนาะ
ปลาชะโด ปลาชะโดใช่ปลาชะโด
ออกมาแล้วพี่
ทางที่เราเดินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ค่อยนะ ก็หลงประเด้นะ ไปสิคะ
สิ่งที่อันนี้แหละที่เป็นเหนื่อยกับแม่
อ๋อเดิน
พี่ไผ่ไปไหนแล้วพี่ไผ่ไปแล้วเหรอ
สายปีนี้มีทั้งปีเลยนะ ออกหน้าแล้งนั่นแหละ สนุกแน่ เออ ตั้งแต่เกิดมาอยู่เข็กน้อยอายุจะ60แล้วไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเพิ่งจะมาโผล่ปีนี้
บรรยากาศที่เราเดินไปนะครับผม ก็ทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีคนสวนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 11:15 น.แล้วนะครับผม ทางเดินก็ประมาณนี้มีคนสวนมาเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่ามีคนมา
ออกพรรษา
ดูเยอะนะผม
ออกพรรษา เมา เมาเต็มที่
ยามมันแห้งแล้งนะเชื้อสายนะมันนั่งอยู่ดินหู
ของสูตรมาเมื่อไร
ตรงอีกเนาะ
อยากแซง
เป็นใหญ่ๆไป
จะไปแซงยาย
ออกหน้าไปก่อน
นี่นะผม ตอนนี้เรามาถึงที่น้ำวนแล้วนะผม แสดงว่าเราใกล้จะถึงแล้วนะผม
หน้าตาจังไดฮะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะผมทุกคน นี่นะฮะ ก็ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใกล้ๆอีกนะครับผม นี่นะผม คนเต็มเลยนะผม คนก็จะมาเต็มเลยนะผม
ทางนู้นเหมือนนู่นอย่างนี้
อันนี้นะผม
ตรงนั้นในมุมกล้องได้
เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะผม
ต้องไปมองทางนู้น มองนู้นมา
เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะผม อันนี้ก็จะเป็นลำตัวของมันนะผม
เอาหมอก็เลยจะลบ เอามีแต่หมอ
ต่อไปดี
ทุกคนก็ต่างทยอยกันมาเรื่อยๆนะผมตอนนี้
คนไม่มีหรอ เดินไปทางนี้ เอาไปตรงนี้ ทางนี้คนเดิน
เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับผม
ไม่มีน้ำ น้อง น้องกินน้ำก่อน
ไปจับปลาด้วยกัน
มานี่มา
เนี่ยตรงต้นไม้ หนูว่าน่าจะเป็นหัว ตัวข้างล่าง
รีบไปตอบ
ไฟไหม้อะไรข้างล่างเนี่ย
ตัวกัน ทั้งตัวทั้งไฟ
นิดเดียวนิดเดียว
ระวัง
ภาพบรรยากาศโดยรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ก็สำหรับใครที่ยังไม่มาหรือว่าใครที่ไม่รู้จักก็ติดต่อหาผมได้นะผม เดี๋ยวพามาชมได้นะผม โอเคนะครับผม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะผม
แสบตา
มาก